สวัสดีครับ
สวัสดีครับยงเจ
สวัสดีครับ
ยงเจวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเอ้ย
Hi
<laughs> No no no
เที่ยวเที่ยวบอก괜찮아
โอเค
알겠어
โอเคนะนะ
Hi มาร์ค
โอเค
no no no
ครับ
พาโคโค่มาเดินนะครับทุกคน
อ่ะอิมา
Hi
แต่
got seven
ไม่
Hi
ครับ
ไหวแล้วเหนื่อยมาก
Hi อ่า got seven สู้ๆครับ
เหนื่อยมากครับโคโค่
อากาเซสู้ๆครับ
ไม่ไม่ออกมาแล้วผม
Hi อะไรนะ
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 ฮาลาเม
อะไรนะ
ไฮเดมาเซีย
Yeah. Um สวัสดีครับ คนไทยคนไทย Sorry.
น้ำ
화장실 뭐야?
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
이렇게 하면 돼요.
อยู่ไหน어디
อยู่ไหน어디요 ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน
네 여러분 따라해봐요.
그럼
시작.ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน 그럼
어
호텔 อยู่ไหน
호텔อยู่ไหน 어 그렇게 하면 돼요.
호텔 อยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน
어 호텔 어 ไหร่
เท่าไหร่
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 เท่าไหร่ก็물어보고 네 ลดราคา
ลดราคา
ให้หน่อย
ให้หน่อย
네
ลดราคาให้หน่อย
이제 พูดไทย
พูดไทย
ไม่เก่ง
ไม่เก่งพูดไทยไม่เก่ง
เออ พูดไทยไม่เก่ง
พูดไทยไม่เก่ง
네 ที่รักค่ะที่รักค่ะที่รักค่ะ 이렇게 부드럽게 귀여운데 섹시하게 이렇게 가르쳐 이렇게 태국 남자한테 말하면 죽어요.
ที่ราคา
에 좋아요. 네, 여러분 오 늘
하나 더 있어 하나 더 있어
그거 있어?
어.
ไปเลย 시작. 저리 가.
ไปเลย
안녕.
สู้ๆครับ.